ในเงามืดของค่ำคืน มีบางเสียง ที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน และในความเงียบ บางสิ่ง อาจกำลังจ้องมองคุณอยู่ นี่คือ GhostCast เรื่องเล่าเงาเสียง เรื่องเล่าที่จะทำให้คุณ ไม่กล้าฟังคนเดียว
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องจาก The Ghost Radio นะคะ ตอนเวรกรรมแรงกรรมค่ะ เป็นเรื่องเล่าประสบการณ์ตรงเลยของผู้เล่าเกี่ยวกับชีวิตคุณแม่ท่าน ซึ่งเรื่องราวชีวิตของคุณแม่นี่โอ้โห เข้มข้นมาก มีเหตุการณ์ที่เอ่อน่าสนใจแล้วก็ชวนให้คิดตามเยอะเลยค่ะ
ครับ หลักๆก็คือเราจะมาดูกันว่า เรื่องเล่านี้เนี่ยมันสะท้อนแนวคิดเรื่องเวรกรรม หรือว่าผลของการกระทำออกมายังไง ผ่านชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งตั้งแต่ต้นจนจนช่วงสุดท้ายเลย
ใช่ค่ะ มันเหมือนการตามติดชีวิตคนคนหนึ่งเลย เพื่อดูว่าเหตุกับผลที่เขาเชื่อเนี่ย มันประกบในเรื่องเล่านี้ยังไงบ้าง
ครับ เป้าหมายเราก็คือจะมาเจาะลึกกัน ว่าเรื่องเล่านี้มันเชื่อมโยงการกระทำต่างๆ ในชีวิต เข้ากับผลที่ตามมายังไง โดยเฉพาะในมุมมองเรื่องกรรม ที่ผู้เล่าเขาเน้นย้ำมากๆครับ
ค่ะ จุดเริ่มต้นที่เอ่อดิฉันว่าน่าสนใจมากก็คือภูมิหลังครอบครัวคุณแม่ที่ทำอาชีพเชือดไก่ขาย แล้วคุณแม่ก็มารับช่วงต่อ
ครับ เป็นอาชีพที่ก็ดูเป็นวิถีชีวิตปกติทั่วไปนะครับ
ใช่ค่ะ จนกระทั่งมีจุดเปลี่ยนคือตอนที่คุณยายป่วยหนัก แล้วต้องผ่าตัดใหญ่ ทีนี้ลักษณะแผลผ่าตัดมันยาวตั้งแต่หน้าอกถึงท้องเลย คุณแม่เห็นแล้วก็นึกถึงตอนผ่าไก่ที่ทำทุกวัน
อ๋อครับ
ผู้เล่าเขาบอกว่านั่นเป็นครั้งแรกเลยที่คุณแม่เริ่มเริ่มฉุกคิดขึ้นมาว่า เอ๊ะหรือว่านี่จะเป็นเรื่องบาปกรรมจากการฆ่าสัตว์ที่เราทำอยู่
อืม ตรงนี้มันน่าสนใจนะครับ คือเป็นตัวอย่างเลยว่าประสบการณ์ปัจจุบันเนี่ย มันกระตุ้นให้เรามองย้อนกลับไปตีความอดีต การกระทำที่เคยชินกลายเป็นเหมือนเหตุหรือเมล็ดพันธุ์ของกรรมไปเลย ตามความเชื่อนั้น
แล้วหลังจากนั้นชีวิตคุณแม่ก็คือพลิกผันเลยนะคะ ต้องย้ายเข้ากรุงเทพแต่งงาน สามีล้มละลายอีก ท่านก็เลยต้องเป็นเสาหลักหาเลี้ยงครอบครัว
ๆ ครับลำบากเลยทีเนี้ย
ถึงขนาดต้องไปทำงานกลางคืนเลยค่ะ ดูแลผับ แล้วก็มีเรื่องที่เอ่อผู้เล่าเขาแชร์มาว่า คุณแม่เคยใช้ขวดตีตำรวจที่เมาแล้วมาอาละวาดในร้านจนสลบไปเลย
โหยแรงเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แล้วก็ต้องหนีแต่เรื่องก็เงียบไปไม่มีคดีอะไร สุดท้ายก็กลับมาเป็นแม่ค้าเหมือนเดิม
ครับ ชีวิตสู้จริง
ผู้เล่ายังย้ำด้วยนะคะว่าคุณแม่เป็นคนใจร้อนไม่ยอมคน แล้วก็มีข้อมูลว่าเอ่อเคยถึงขั้นแทงคนด้วยค่ะ ชีวิตที่ต้องดิ้นรนต่อสู้มันดูเหมือนมีความรุนแรงเข้ามาเกี่ยวตลอดเลย
ครับ เรื่องราวช่วงนี้มันนำเสนอภาพความลำบากควบคู่ไปกับการกระทำที่อาจจะดูเอ่อรุนแรงหรือว่าผิดพลาดนะ คือในมุมมองของเรื่องเล่าเนี่ยมันเหมือนถูกเชื่อมโยงกัน อาจจะมองว่าเป็นเพราะกรรมเก่าที่ส่งผลให้ชีวิตลำบาก หรืออีกมุมหนึ่งก็คือความกดดัน ความยากลำบากในชีวิตนี่แหละ ที่มันบีบคั้นให้ต้องทำอะไรแบบนั้นลงไป
อืม เป็นไปได้ทั้งสองทางเลยนะคะ แล้วจากชีวิตที่ผันผวนมากๆ เนี่ย ก็นำมาสู่ช่วงสุดท้ายที่ยิ่งยิ่งซับซ้อนแล้วก็ชวนให้ขบคิดหนักเลยค่ะ โดยเฉพาะตอนที่ท่านล้มป่วยกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงไปนานถึง สี่ ปี แล้วช่วงที่อยู่โรงพยาบาลนี่แหละค่ะ ที่มีเรื่องเรื่องเหนือธรรมชาติเข้ามาเต็มๆ
ครับ ช่วงนี้เป็นไคลแม็กซ์ของเรื่องเลยก็ว่าได้นะ
ใช่ค่ะ คือคุณแม่เล่าให้ลูกฟังว่าเจอวิญญาณทุกคืนเลย เห็นคนไข้เตียงข้างๆ เป็นคุณยายแก่ๆ ลุกขึ้นมารำคืนหนึ่ง แล้ววันรุ่งขึ้นคุณยายก็เสีย
ครับ
แล้วคำพูดสุดท้ายก่อนที่คุณแม่จะสิ้นใจเลยท่านบอกลูกว่า พวกมันมาเอาคืนกูแล้ว แล้วก็ทำท่าทางเหมือนถูกจิก ถูกทึ้ง ถูกทำร้ายร่างกายอย่างทรมาน
โอ้ฟังแล้วขนลุกเหมือนกันนะ
แล้วที่ทำให้เรื่องมันดูเอ่อมีน้ำหนักมากขึ้นไปอีกในมุมมองของผู้เล่า ก็คือมีคำบอกเล่าจากพยาบาลด้วยค่ะ ชื่อคุณฝน
อ๋อ มีบุคคลที่ สาม เข้ามาด้วย
ใช่ค่ะ คืนก่อนที่คุณแม่จะอาการทรุดหนัก คุณฝนเห็นเหมือนเงาคน คล้ายๆ คุณแม่ ทั้งที่ท่านเป็นผู้ป่วยติดเตียงเดินไม่ได้แล้วนะคะ เข็นเสาน้ำเกลือไปทางห้องน้ำแล้วพอคืนที่ท่านเสียชีวิต คุณฝนก็เล่าอีกว่า เห็นเป็นกลุ่มเงาดำๆประมาณ สี่ห้า เงากำลังรุมทึงร่างคุณแม่บนเตียง พอคุณฝนตกใจเปิดไฟ เงาก็หายวับไปเลย แล้วก็พบว่าคุณแม่กำลังช็อกพอดี
ครับ เหตุการณ์พรุ่งนี้เนี่ย ถ้ามองในทางการแพทย์หรือทางวิทยาศาสตร์ ก็อาจจะมีคำอธิบายเรื่องอาการเพ้อจากยาจากความเจ็บป่วย หรืออาจจะเป็นประสบการณ์ใกล้ตาย near death experience ก็เป็นไปได้ แต่ว่าในบริบทของเรื่องเล่านี้ ทั้งคำพูดสุดท้ายของคุณแม่ ทั้งสิ่งที่พยาบาลเห็น มันถูกตีความไปในทิศทางเดียวเลย คือการรับผลของกรรม
ใช่ค่ะ ชัดเจนมาก
การมีพยานบุคคลที่ สาม อย่างคุณพยาบาลเข้ามาเนี่ย มันยิ่งเสริมความเอ่อความน่าเชื่อถือให้กับเรื่องเล่าในมุมมองของผู้ที่เชื่อเรื่องกรรมอยู่แล้ว ซึ่งเป็นนกลไกที่เราเจอบ่อยๆ ในเรื่องเล่าทำนองนี้นะครับ
สุดท้ายคุณแม่ก็เสียชีวิตไปนะคะ ซึ่งผู้เล่าเองคุณเซเว่นเขาก็สรุปในทำนองที่เหมือนจะยอมรับเรื่องผลของกรรมนะ แม้จะเข้าใจว่าบางทีแม่ทำไปเพราะความจำเป็น ความลำบากมันบีบคั้น แต่ว่าผลของการกระทำเหล่านั้น มันก็ยังตามมาอยู่ดี
ครับ เป็นการยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น
แล้วก็มีเกร็ดเล็ก ๆ น้อย ๆ ปิดท้ายด้วย อย่างเช่นผู้เล่าฝันเห็นแม่ มาบ่นนู่นนี่เหมือนตอนที่ท่านยังอยู่ ซึ่งเขาก็บอกว่ารู้สึกดีใจนะ เหมือนแม่ยังอยู่ใกล้
อืม ครับ
ๆ หรือมีเหตุการณ์หนึ่งที่กรอบรูปหน้าศพแม่ที่ตั้งบนหิ้ง อยู่ๆมันก็เหมือนกระโดดข้ามของที่วางอยู่ข้างหน้า แล้วก็ตกลงมาที่พื้น ซึ่งผู้เล่าก็ตีความไปว่าอาจจะเป็นการเตือนอะไรบางอย่าง
ครับ ไม่ว่าเราจะเชื่อเรื่องเวรกรรมตามที่เรื่องนี้เล่ามาเป๊ะๆหรือไม่ก็ตามนะครับ เรื่องนี้เป็นตัวอย่างที่เอ่อทรงพลังมากของการที่มนุษย์เราพยายามหาเหตุผล หาความเชื่อมโยงให้กับสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิต โดยเฉพาะเรื่องที่เป็นความทุกข์หรือเรื่องแปลกๆที่หาคำอธิบายได้ยาก เรื่องเล่าส่วนตัวแบบนี้มันมักจะกระตุ้นให้เราเอ่อหันกลับมามองการกระทำของตัวเอง แล้วก็ผลกระทบที่อาจจะตามมาได้เสมอเลยครับ
นั่นสิคะ น่าคิดจริง ๆ ค่ะ คำถามสุดท้ายที่อยากจะชวนคิดกันต่อ อาจจะเป็นว่าเรื่องเล่าส่วนบุคคลแบบนี้ มันส่งผลต่อความเข้าใจของเราเกี่ยวกับเรื่องนามธรรมมาก ๆ อย่างกรรมหรือเหตุกับผลมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ น่าสนใจ
แล้วเรามีแนวโน้มไหมคะ ที่จะให้น้ำหนักกับประสบการณ์ส่วนตัว หรือเรื่องเล่าที่มันดูเหมือนจะยืนยันความเชื่อเดิมที่เรามีอยู่แล้วเป็นพิเศษ โดยเฉพาะในเวลาที่เราเอ่ออ่อนแอหรือว่ากำลังเผชิญกับความยากลำบากมาก ๆ ในชีวิตอยู่
เสียงเงาในค่ำคืนนี้ จบลงเพียงเท่านี้ แต่เงาที่คุณเห็น อาจยังอยู่กับคุณต่อไป หากคุณยังกล้าฟัง กดติดตาม GhostCast แล้วพบกันในตอนหน้า ก่อนที่เสียงสุดท้ายจะเงียบหายไป